แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 28 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 9 ครับผมตัวเน้น 76 กับ 92 นะครับ เด่น 7 รอง 9 เน้น 76 กับ 92 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานก็ไม่ดีเลยครับผมไม่เข้าเลยหลุดหมดเลยครับเมื่อวานนี้ น้อยรวมนะครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 27 มีนา 2568 ครับเมื่อวานแอดให้เด่น 9 รอง 3 ครับผม 3 ตัว 995 กับ 133 นะครับผม2ตัว 92 93 95 99 ครับ 31 32 แล้วก็ 33 นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผม 4:30 นะครับผม 284 กับ 83 ครับผม ก็ได้วิ่งรุ่น3ครับผมตัวเดียวเลยครับ รอบอื่นหลุดหมดเลย พิเศษครับผม 5:30 นะครับผม 215 กับ 64 ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผม 6:30 ครับผม 960 กับ 25 ก็หลุดไปครับ รอบ VIP นะครับผมทุ่มครึ่งครับผม 006 กับ 46 ก็หลุดไปครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องขออภัยด้วยวันนี้ น้อยหลุดหมดเลยครับผมแต่วันนี้เข้าลาวสตาร์นะครับผม เข้าแนวทางลาวสตาร์เข้าตัวเน้นด้วยครับผม สำหรับแนวทางฮานอยก็ต้องขออภัยครับก็มาว่ากันใหม่กับวันนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในวันนี้ครับผมฮานอยครับนอยรวมเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 28 มีนาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 7 ครับผม เด่น 7 รองเป็น 9 นะครับ เด่น 7 รอง 9 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 2 7 6 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 9 9 2 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา 2 7 6 ครับผม 3 ตัวเด่นครับแล้วก็ 9 9 2 นะครับผม 3 ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 7 ครับผมเด่น 7 เด่น 3 ตัว 2 7 6 นะครับก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 72 ครับผม 76 ครับ 72 เราก็จะแปลงเป็น 77 ด้วยนะครับผม 72 ตัว สุดท้ายเลยเด่น 7 รอง 9 ครับผมเด่นรองรวมกัน 7 9 ครับ รอง 9 นะครับผมรอง 9 รอง 3 ตัว 992 ครับผมก็จะตัด 2 ตัวรองได้ 92 ครับผม กับ 99 นะครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผม 26 ครับ 26 เราก็จะแปลงเป็น 66 ด้วยนะครับผม 6 2 ตัว สำหรับชุดรองก็ตัดหมดแล้วก็ไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะได้ตัวกันจากชุดเด่นอย่างเดียวครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 28 มีนา 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 9 ครับผม เด่น 3 ตัว 2 7 6 รอง 3 ตัว 9 9 2 ครับ เด่น 7 รอง 9 นะครับผมเด่น 3 ตัว 2 7 6 รอง 3 ตัว 9 9 2 ครับผม เด่น2ตัวครับผม72 76 77 79รอง2ตัว92 99ตัวกันเป็น26กับ66ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ72 76 77 79รอง2ตัว92 99ตัวกันเป็น26กับ66ครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น7รอง9นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น7รอง9ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่76ครับผม76กับ92นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่76กับ92ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ